เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการตีเหยื่อแบบ FLIPPING แล้วก็ SKIPPING นะครับเหมาะกับการตีพื้นที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ วิธีการฝึกนะครับให้เพื่อนๆนะครับคว่ำรอกลงนี้นะครับแล้ว ยกข้อมือขึ้นนะครับ แล้วกดคันลงนะครับให้ด้านท้ายคันนะครับตีกับตัวต้นแขนนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราจับจังหวะได้แล้วนะครับคราวนี้เรามาลองตีดูนะครับแต่ว่ายังไม่ต้อง skipping นะครับโดยการ ยกคันขึ้นนะครับให้ด้านท้ายตีนะครับยิ่งตีแรงยิ่งดีนะครับ และดีดไปข้างหน้าเหยื่อก็จะพุ่งเป็นเส้นตรงนี้ครับ เมื่อเราตีคล่องแล้วนะครับคราวนี้จะเริ่มทำการ flipping แล้วให้มัน skipping นะครับเทคนิคในการตีเข้าหมายจริงนะครับพยายามให้เหยื่อนะครับเลียดน้ำที่สุดนะครับแล้วมันจะเกิดจังหวะที่เป็น skipping นะครับ แบบนี้นะครับ